ลูกสาว โอ้ ตอนนี้ ลูกสาว สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งเก้าร้อยคน สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ตอนนี้มากินส้มตำลูกสาวบอกพ่อจ๋าว่าอยากกินส้มตำ เสียงที่ตอแหลขนาดนี้คือเสียงอีเจี๊ยบนะฮะเชฟเชฟแล้วมันอ่ะ ถามว่าเจี๊ยบหน้าตาเป็นไง นี่ฮะ อ่าที่ทุกคนตอนนี้เมียผมก็เริ่มเป็นเสียงไอ้เจี๊ยบ หนูลองอะไรแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะไม่ใช่ไง ทุกคนรู้ยังตอนนี้เมียผมมีอัลบั้มแล้วครับอ่ะเพลงอะไรตุยมุยตุยมุยตุยตุยตุยมุยตุยมุยอะไรเนี่ย
ไม่เพลงไม่เป็นภาษาเหรอ
อ่ะยังไงไงยังอ่ะเมียร้องเพลงฟังหน่อย อ่ะเมียฟังฟังเพลงหน่อยอ่ะทุกคนบอกขอ ตุยมุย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 
ไปไม่เหมือนเดิม
อ่ะอ่ะลองมาลองหน่อย อ่ะเร็วเร็ว
เนื้อหาไม่ซ้ำ
ตุยมุยตุยมุย
จำเนื้อเพลงไม่ได้
อ่ะ
ตุยมุยตุยมุยตุยตุยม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 ุย
ภาพสวยเลย
ตุยมุย รักสวยนะ ชุยมุย
อะไรตุยมุยได้มาช่วยมุยอีกแล้วสรุปมันตุยมุยหรือช่วยมุย
มันเปลี่ยนคีย์มันก็ต้องไปดิ
ไรเอ่อทุกคนว่าอยากเห็นหน้าเฮียนัทอ๋อนี่ฮะ นี่เฮียนัทฮะ เฮียนัทที่ว่ามีเมียหลายคนครับ โอ้ยตัวนี้คนดูมาตั้งสามพันสี่พันคน ไม่ได้ไลฟ์มานานทำไมคนเยอะขนาดนี้ทุกคน
เขาว่างงานนะเด็ก เขาว่างกันนะเด็กตอนนี้
ตอนนี้เมียผมกำลังร้องเพลงให้ลูกสาวเขาฟังเพลงเพลงฉุยมุ้ยใช่ไหมสังกัดยังไม่มีสังกัดฮะยังไม่มีสังกัด
ไม่มีเลย
โอ้ ลูกสาวเต้นให้พ่อจ๋าดูหน่อย
เจ๊ขอสปอนเซอร์ร้านฟักทอง
เขาว่าเคาะจะลงอัลบั้มมาคิดถึงทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับทั้ง สี่พันห้าร้อย คน อ่ะ ตอนนี้ลูกสาวเริ่มงงว่าคีย์อะไรแน่นอน เอาเอาแล้วลูกสาวเราแล้วลูกสาวเริ่มแล้ว
เริ่ม
โอ้โห
เริ่มไม่เป็นภาษาแล้ว
ลูกสาวเริ่มงงว่าแม่
สองสามพร้อมไป
หรือว่าเริ่ม เริ่มงงกับภาษาแม่
อันนี้คือเสียงเมียผมครับไม่ใช่เสียงใครนะครับ
เสียงสองหรือเสียงหนึ่ง
อันนี้คือเสียงอารมณ์ดีอยู่
สองเสียงสอง
เอาเสียงสองเดี๋ยวจะมีเสียงแบบ
เสียงสูงเนี่ยมึงจะอยู่กันไม่ได้
อันนี้เสียงนี้อยู่ได้ทุกคน
อันนี้เสียงนี้อยู่ได้ไหม
อยู่ได้อยู่ได้
อ๋อแต่เสียงสูงอะ
ปี
อยู่ลำบากลำบาก
ลำบากลำบากนิดนึงหายใจไม่คล่องท้อง
ตัวใครตัวมัน
จะบ่อยหมูปลามันจะอยู่ไม่ได้
ลอยหน้าลอยตาด้วย
อ่ะ หนูมีคนว่าหนูร้องเพลงเพราะจังเพราะตรงไหนวะ
เพราะ มันมีก็ มันมีคนถามว่าพี่ฟ้าเขาถามว่าอันนี้หัดหัดร้องเพลงมาไหม
เออ
หัดร้องเพลงมาใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ไปไปหัดร้องเพลงมาใช่ไหม ถ้า
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
ฟ้าเมื่อกี้คนขึ้นกับห้าพันนะพอหนูช้างช้างหลายตัวเหลือสี่พันห้า
เขาบอกว่า
มาก่อนมาฟังก่อน
อ่ะอ่ะ
มีคอมเมนต์บอกว่าให้พี่ฟ้าไปหัดฟังเพลงเยอะ
เออ
มีเวลาเลี้ยงลูก
ๆเอาเจอโอ้
เหลือสี่พันสี่แล้วเนี่ย
จุยมุยตุยมุยฉุยหมุยหลุยตุยมุยตุยหมุยตุย
เอา ลูกอ้าปากแล้ว
ตบ
อ่ะ
ตุยมุยตุยมุยตุยหมุยอหลุยตุยมุยตุยจุยจะจุยจะจุยจุยจุยจะจะจุยจุยจะ งงปะ
ตอนนี้อยู่แถวสมุทรสาคร
แม่งงไหม
ครับ
แม่งงฝ่า
มาแวะกินข้าวเดี๋ยวสักพักต้องไปถ่ายรายการต่อครับ
แม่บอกจุยมุยจะเต้นนะแม่บอกตุยหมุยน้องก็บอกอ่ะหนึ่งสองสามจุยมุยตุยมุยตุยมุย
ครับ
ชงเหงื่อก็ชงเหงื่อ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาทั้งสี่พันกว่าคน
หนึ่งสองสามจุยมุยตุยมุยตุยมุยอหลุยจุยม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 ุย
<laughs> ลูกสาวเริ่มงงกับคีย์ของแม่จ้า
โอเคนะอ่ะหนึ่งสองสามจุยมุยจุยมุยจุยมุยอหลุยจุยมุยจุยมุยจุยมุย
สวัสดีทุกคน คือตั้งแต่น้องผ่าตรงแขนสองข้างมาเนี่ยทำให้น้องอารมณ์ดีขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่า เหมือนว่าเขาได้ปลดปล่อยตรง มือเขาเต็มที่ก็เหลือ ก็เหลือ
พร้อมหนึ่งสองแม่บอกจุยมุยน้องก็ตบมือ
อ่าอ่ะ ตอนนี้ลูกกำลังร้องเพลงอยู่อะ
หนึ่ง หนึ่งสองสามจุยมุยจุยมุยจุยมุย
มันมีมีเนื้อเนื้อแดดเดียวมันได้จานเดียวครับ
ได้ครับผมแค่นั้นแหละ
หมูเพิ่มจานไหม
ไม่เอาแค่นั้นแหละ
แม่บอกจุยมุย
มันหลายอย่างเลย
พัฒนาการน้องปกติครับปกติมากเลยครับ
หนึ่งสองสามพร้อม
แต่ว่าเราต้องให้เวลาน้องเยอะๆฝึกทักษะเขาเยอะ
ไป หนึ่งสองสามจุยมุยจุยมุยจุยมุยอร่อยจุยมุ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 ยอร่อย
อ่า ตอนนี้แม่กำลังรักษาอยู่เหมือนกันครับ
ใกล้หายแล้วค่ะ
<laughs> คอมเมนต์ไข่หวะ
<laughs> เออ
จึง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 
ไม่ต้องอ่านไม่ต้องอย่าไปอ่านชื่อก็นะ
น้องล่าเริงครับน้องล่าเริง
แล้วแม่ แม่ก็ล่าเริงกว่า
แล้ว ไม่แม่แม่เพิ่งกินยาไป แต่สักพักแม่ก็จะนอน
ขอเต้นเต้นจ้าจ้าจางจางจางเอาเกิดจางกระเป๋าจางจาง
อ่าร้องเพลงช้างแล้ว
จางจาง
เขาจะมีเพลงช้างกับเพลงตุ๋ยมุ้ยฮะ
ตุยมุ้ยช้าง ตุยมุ้ยช้าง
จางจางจางเอาเกิดจางกระเป๋า
ลองเข้าไปดูคลิปย้อนหลังนะผมลงไปเมื่อตอนเช้าเนี่ย
ปลานี่คือปวด
เขางอนแม่เขาและแม่เขางอโอ้โหน่าดูมากทุกคนลองเข้าไปดู อ๋อ
อ๋อหนึ่ง สองสาม ไป
ยุงกัดยุงกัดบอกกันไปว่า
อ่ะจับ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 
ตอนนี้มดแดงน่าจะกัดลูกกับแม่อยู่ฮะ น้องพูดไม่ได้ครับทุกคนเพราะว่าน้องเจาะคออยู่
มดแดงมดคันไฟ
น้องยังหายใจทางคออยู่ครับ
เป็นมดคันไฟมั้งกัน
แต่อันฮะ
นั่นเป็นมดคันไฟมั้งไม่ใช่มดแดง
น้องยังหายใจทางคออยู่เลยไม่สามารถพูดได้ คือต้องให้น้องประมาณสี่ถึงห้าขวบ ถึงจะทำการผ่าตรงจมูกให้น้องหายใจตรงจมูกครับทุกคน น้องขวบครึ่งแล้วครับ ขวบครึ่งแล้ว น้องอะอารมณ์ดี แต่แม่อารมณ์ไม่ค่อยดี
โอ้โดนปากโดนปากเออเออมันจับ
น้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งขวบกับหกเดือนแล้วขวบครึ่งครับ
ขวบหกเดือนกับสิบสี่วัน
หนึ่งขวบหกเดือนกับสิบสี่วัน น้องมองไม่เห็นครับ อีกข้างหนึ่งจะเห็นแค่แสงครับ
ป้าเต้นกันนะ
ตามองไม่เห็นนะครับ
เรามือ
เอ้ยเขามีความสุขเขามีความสุข อากาศดีครับ ตอนนี้อากาศดีมาถ่ายรายการ อ้าว แม่ป่วยไหมแม่ป่วยครับ ตอนนี้แม่ป่วย แม่ป่วยครับ ขอหมอออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อเช้านี้เอง
หมอนัดอีกแล้วไม่ใช่เหรอ
หมอบอกว่าออกก่อน
น้องมองไม่เห็นตามองไม่เห็นครับ
หมอยังไม่ให้ออก
ตอนเนี้ย
เอาออกไปจาก
ตอนนี้คือแม่หมอโรงพยาบาลเนี่ยเขานัดรักษาแม่นะไม่รักษาน้อง
อายิ้มหวานทุกคนดู
อายิ้มหวานอายิ้มหวานลูก ยิ้มหวานยังไงโอ้
ยิ้มไปแล้วเว้ยยิ้มไปแล้วเว้ย
เออโชว์ฟานโชว์ฟานโชว์ฟานทุกคน เออเขาอารมณ์ดีทุกคนครับ ลูกสาวอารมณ์ดีมากเลยเออ
นอนเต็มอิ่มนะนอนเต็มอิ่ม
ข้างหน้ากินนะดิ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะ อันนี้คือแม่ค้า แม่อ่าแม่ค้าเขามีพลังงานบางอย่างมาตามตัวเขา ก็คือไขมันส่วนเกิน
อ้าวไม่ได้มีผีมีอะไรไหม โอเค
เมื่ออันนี้คือไม่ใช่ถาดนะคือจานแม่ค้าโกหกเรานะครับว่าว่าคือตำถาดแต่ความจริงมันคือจานนะครับ
ใช่ป่ะ
จานลูกใหญ่ ลูกสาว
ใช่ไหมหน้าตรง
ลูกสาวกินส้มตำเหรอลูกโอ้ตบมือตบมืออย่าเลย
หนึ่งสองสามจับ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 อ่ะยิ้มโชว์ฟันแปะ
<laughs> ทุกคน ลองเข้า ลองเข้าไป ดูย้อนหลังใน TikTok นี่แหละ คนที่ผมเพิ่งลงคลิปอ่ะ แม่ของงอลูกสาวเขาน้องมองไม่เห็นนะครับน้องยังกินทางสายไอ้สายที่ตรงจมูกคือ เฮ้ยอย่าหยาบคายอย่าหยาบคาย
ตะกิดดิ
ป้ายาย่านี่สันดานเสียนะหยาบคายตลอดเลย
ฉัน
ไม่ใช่นิสัยป้าคือสันดานป้าเลยนะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ
เนี่ย อย่า เดี๋ยวหลุดออกมากำลังนี่อยู่
ลูกสาว
สวัสดีอะไรนะอะไรนะที่หมอพูดวันนั้นอะ สวัสดีอะไร
สวัสดี TikTok ใช่ไหม
เอออะไรนะเออที่
ฮะ
สวัสดี
มันจะไปสวัสดีเขาทำไมอ่ะ
TikTok ขอขอบคุณที่มาชมลูกสาวขอให้เป็นกำลังใจให้ลูกสาว
สามเพชร
พ่อจา
ใครดูได้ก็ดู
กับแม่จาด้วย
งงงงไอ้อ้วนฟังงง
อืม
พูดอะไรเหรอ
ตอนนี้ลูกสาวกำลังงง
อ้วนฟังงง
ตอนนี้ลูกสาวหมอป้ากำลังงงว่าเฮ้ยพ่อเขาพูดภาษาอะไรของเขานะ
งง เอองง
อืมอืม
จะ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 
จะจริงจะจริงจะอนุฟังก่อนเดี๋ยวพ่อจะพูด
อืม
ลูกสาว ลูกสาว
เออเออ
อืม
ตอนนี้พ่อจากำลังพูดภาษาบ้านเพชรบุรี
แสบตา
อันนี้ไม่ใช่ภาษาเขมรภาษาเพชรเขาถามว่าพ่อพูดภาษาเขมรหรือเปล่า
ลูกน้องลูกพ่อภูมิ
อืม
อันนี้พูดภาษาเพชรครับ สายตาน้องมองเห็นไหมครับมองเห็นไหมครับ
เอาภาษาเพชรแล้วพูดแบบเหนือเนาะ
มองไม่เห็น อ่า
อืม
น้องมองไม่เห็น
น้องพ่อมาหัน
ถ้าหากว่าภาษาเพชรน้องมองเห็น
เออ
น้องบ่เห็นนะเจ้า
เออเออ
น้องมองไม่เห็น
น้องมองเห็น
น้องมองไม่เห็นน่ะ
เดี๋ยวปัง
น้องพ่อมาหันเจ้า
ฝั่งฝั่งนี้เพชรเดี๋ยวฝั่งนู้นเหนือเอาอาจารย์หมอพูดแล้วก็อ่าอ่า
น้องมองเห็นไหม
น้องมาหันเจ้า
อ่า
น้องจะมาเจ้าอะไรน้อง ลองเห็นไหมอะ
มาหันเจ้าน้องพ่อมาหันแล้วป่าบดีเจ้าได้เจ้า
พ่ออยู่บ้าน
เป็นปี
อ่ะพี่หนูพูดภาษาเพชรพี่พูดภาษาเหนือ
อ่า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 อย่างเงี้ย
อ้าว อ้าว
อ่ะ
อาปี้อาเจ้าอาโจอาเจ
น้องมองไม่เห็นแล้วน้องมองไม่เห็น
ตอนนี้ลูกสาวงงว่า
ภาษาเสียภาษาเสียหมด
พ่อกับแม่
มันมีปลากินยาทั้งคู่อะ
ว่าพ่อกับแม่เนี้ยพูดภาษา
นะ
อ๋อ
อะไร
สดสดอันนั้นกินสดๆเลย
นะ
คืออะไรอ่ะ
อันวันนั้นที่เราสั่งไงสดๆเลยไง
อ๋อ อ๋ออ๋อกินเลย
กินได้เลย
กินเลยกินเลย
แดกเข้าไปสิ
ทำไมอ่ะ
อืม
ทำไมต้องพูดยามา
พูดพูดหยาบอีกแล้ว
เออไม่ไม่เนี่ยไม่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 สุภาพไม่เคยอ่ะไม่เคย
ก็ตอบว่าพูดหยาบอีกแล้ว
เออ
ไลฟ์อ่ะ
อืม
อู้บ่ม่วน
ไม่เคยดูอ่ะ
อู้บ่ม่วน พูดพ่อเลยน้อง
พูดไม่เพราะละมึงอ่ะ
โอ้ย
ก็ ลูกสาว
สาวว่าไง
ยุงกัดหรือเปล่ายุงได้กัดไหมครับยุงได้กัดไหมหรอกแต่ว่า
บอก ก็ยุงไม่กัดไม่ใช่มายุงกัดไม้อ่ะ
จะ ยุงกัดไหมยุงไม่กัดยุงกั้นก็คือยุงไม่กัดนะครับยุงกั้นคือยุงไม่กัดนะครับ
ไหนอะ
เออกับข้าวมาครบแล้ว
ยังไม่มาหมอยังไม่มาเนี่ย โอ้ยโอ้ย
อ่าพอละ
ลูกสาวต้องซักฉันครับแป๊บหนึ่งฮะลูกสาวต้องซักฉันครับ เพราะว่าลูกสาวเนี่ย หายใจทางคอ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพอซักฉันเสร็จได้ให้ดูไหมนะ นะลูกสาวหมอป้าหายใจทางคอกินอาหารทางซ้ายกินนม คือคือถ้าว่าเขาเล่นเยอะเนี่ยเราก็ต้องซักฉันบ่อยนิดนึง มันก็เป็นเซมห้าฮะ
ฮะ
มาทำให้เขาหายใจไม่สะดวกเนี่ยเนี่ยเนี่ยกำลังซักฉันอยู่แป๊บนึงครับ
เปียก แห้ง
พอพอพอแก้ว
แต่คือเขาเล่นเยอะพอเขาเล่นเยอะกันไปเนี่ยฮะ
มีผ้าไหมครับ
เที่ยวเที่ยวในการที่เที่ยวมาช่วยมาไล่ผี
โอ้ไม่มีเวลาเที่ยวหรอกจ้ะ
ไม่มีเวลาเที่ยวอาสาชันเสร็จแล้ว
อ่าต่อไป
ลูกสาว
ต้วงต้วงเลยอ่ะ
ลูกสาววันนี้วันมาฆบูชาไปเวียนเทียนเพื่อด้วยนะ
เออ ลิ้นอยู่ตรงเขา
พี่พี่เอามาฟังนี่เลยพี่ฟ้า
เอาหม้อไปงูน่ะฟันอยู่ตรงงูนะลูกร้อน
ไม่ไม่เอาเอาหลับหลับขวดแล้วมั้ย
เอาลาบมางี้ลาบมางี้ ตอนนี้มากินส้มตำ แม่อย่าห้อมลูกเยอะไม่ได้เที่ยวครับ มาไล่ผีมาท้ายรายการ เพราะช่วงนี้งานเยอะตั้งแต่เจอเหียนัดเนี่ยดวงดีมาเลย
เดี๋ยวทิมเลย
ดวงดีก็คือดวงไม่ดีนะ
ดวงดีไปเลยแปลว่าดวงดีดวงไม่ดีเลย
โด
ไม่ใช่ดวงดักนูนะดวง ดวงแค่ดวง
มันยังไงวะไอ้ดวงเนี่ยวะ
คือภาษาเพศมันฝังยากนิดนึง
มันจะกลมไหมดวงอ่ะ
แค่นี้ก็นะลูกคนได้ได้กินข้าวก่อนได้กินอิ่มแค่นี้นะทุกคนสวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจ้าสวัสดีค่ะ